คลิปนี้จะพูดถึงข้อคิดที่ผมได้จาก Movie Last Evolution ถ้าคุณเป็นคนที่ดูดิจิมอนมาตั้งแต่เด็ก ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนครับผมเป็นประเด็นพูดคุยในเชิงข้อคิดนะครับบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้จะแตะเนื้อเรื่องแค่นิดเดียวนะแต่ว่าผมจะเอาข้อคิดสำคัญมากๆที่ผมได้มาจาก movie อันนี้นะครับ movie ที่มีชื่อว่า Kizuna Last Evolution ครับผมคือต้องบอกว่าในส่วนของการดูอนิเมะครับผมเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ใช่ว่าดูอนิเมะเอาบันเทิงอย่างเดียวแต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบดูแล้วก็ชอบคิดตามชอบเอามาปรับใช้กับชีวิตของตัวเองนะครับในหลายเรื่องนะครับต้องบอกเลยว่ามันมีข้อคิดอะไรต่างๆนานาแฝงอยู่ผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็คนที่เคยดูคลิปดิจิมอนต่างๆนานาของผมผมได้พิสูจน์แล้วว่ามีคนที่เป็นวัยเดียวกันอยู่เยอะนะครับผมเนี่ยตอนนี้อายุสามสิบเอ็ดแล้วนะเออแล้วก็ผมได้มีโอกาสที่จะทำคลิปทำอะไรที่มันแบบสนุกมากกับการที่ได้ทำช่องหมูเก่ง Fantasy นะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าอิทธิพลต่างๆนานามันก็มาจากการที่ผมดูอนิเมะสะสมมาตั้งแต่สมัยเด็กนะครับแต่วันนี้ผมจะบอกว่าในเนื้อเรื่องของ Kizuna Last Evolution ที่เป็น movie ของ Digimon นะครับผมได้ดูเมื่อประมาณสักปีที่แล้วเนาะที่มันได้เข้าโรงมาแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับสำหรับข้อคิดที่ผมได้นะอ่ะโอเคข้อคิดที่ผมได้มันมาจากคำคำหนึ่งครับผมคำคำนั้นถูกเล่นในของ movie นี้เป็นหลักเลยนะครับก็คือคำว่าความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดครับคำพูดเนี่ยนะครับถ้าเราดูจากตัวไวยากรณ์แล้วเนี่ยมันไม่ใช่คำพูดที่ในภาษาไทยจะหาเจอได้แบบบ่อยๆเนาะแต่ว่ามันเป็นคำพูดที่ในภาษาญี่ปุ่นเขาจะพูดกันว่ามุเกนโนะคาโนเซนะครับคาโนเซมันแปลว่าความเป็นไปได้แล้วก็มุเกนแปลว่าไร้ขีดจำกัดคำพูดเนี้ยเราจะได้เห็นในอนิเมะหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่ามันเป็นคำที่มีความหมายที่ลึกซึ้งนะครับทีนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าคำว่าความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดเนี่ยถ้าเอาจากการตีความของผมเองก่อนนะครับมันคือเรื่องราวของการจินตนาการแบบไร้ขอบเขตอ่าก็คือจะเป็นความหมายที่ผมอะเข้าใจแล้วก็ได้เอามาใช้กับชีวิตของตัวเองนะครับทีนี้เนี่ยคำพูดนี้มันถูกเล่นในดิจิมอนของภาค movie อันนี้นะครับมันเล่นในแง่ที่ว่าตอนนี้เราจะได้เห็นว่าเนื้อเรื่องนะครับตามเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าไทจิกับยามาโตะเขาโตเป็นผู้ใหญ่นะครับแต่ว่ายังมีดิจิมอนคู่หูอยู่ก็คืออากูมอนกับกาบูมอนใช่ไหมเขายังมีดิจิมอนคู่หูอยู่แต่เขาก็เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับแต่ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยมันนำพาไปในแง่ที่ว่าไปเจอกับศัตรูตัวหนึ่งนะครับแล้วก็การต่อสู้นั้นทำให้ไทจิกับยามาโตะได้สัมผัสถึงสิ่งบางสิ่งที่ไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่นะครับก็คือเป็นการหมดอายุขัยของการเป็น partner กับดิจิมอนของเขานั่นเองนะครับซึ่งสถานการณ์ตรงนี้มันจะบ่งบอกได้ว่าการลาจากจะต้องมาถึงอย่างแน่นอนนะครับแล้วทีนี้มันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นตัวเฉลยให้กับเรานะครับก็คือเมโนอาครับเมโนอาเนี่ยเป็นคนที่มาบ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ได้มีการบอกว่าถ้าเกิดว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยไทจิกับยามาโตะก็จะต้องจากกับคู่หูนะครับแล้วเมโนอาเองก็เป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้ด้วยนะครับ การที่ความเป็นไปได้ไร้ขีดจำกัดหมด เท่ากับว่าเขาจะต้องจากกับดิจิมอนคู่หูนะครับขอให้ทุกคนจำประเด็นนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงนะครับคือถ้าเราย้อนไปในสมัยเด็กนะครับคนที่ได้ดูอนิเมะอ่าดิจิมอนตอนแรกเนาะผมเกิดปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็อนิเมะดิจิมอนเนี่ยมันฉายปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งตอนนั้นช่องเก้าเนี่ยเอาดิจิมอนมาฉายนะนี่ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าปีไหนนะครับแต่จะบอกว่าการที่ผมได้ดูดิจิมอนตั้งแต่วัยเด็กตอนนั้นผมอายุเท่าๆกับพวกไทจิละกันนะครับตีความว่าอย่างนี้ทีนี้ดิจิมอนภาคสองก็มาตอนนั้นอ่ะไทจิไปอยู่มอต้นแล้วนะครับเราจะรู้สึกว่าไทจิโตกว่าเราแต่ในทางกลับกันนะครับเราจะได้เติบโตขึ้นมานะครับตัวผมเองก็เติบโตขึ้นมาจนได้เห็นว่าเฮ้ยเราก็มาไกลกว่าไทจิแล้วนะครับก็คือไทจิเขาเป็นตัวการ์ตูนที่อยู่ตรงนั้นไปแต่ว่าพอได้มาดู movie นี้เราจะได้เห็นว่าไทจิเขามีการเติบโตขึ้นอ่าแต่ว่าต้องบอกว่าก่อนอันเนี้ยจะเป็นภาคไตรนะครับภาคไตรเนี่ยเขาก็โตขึ้นมาแบบเหมือนระดับมหาวิทยาลัยแล้วอะไรเงี้ยเออก็เราจะได้เห็นมุมนั้นนะครับซึ่งพอเป็นของภาค Last Evolution มันก็โตขึ้นไปอีกนะครับพอโตขึ้นไปอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยความเป็นผู้ใหญ่อะครับทุกคนเวลาที่เราได้โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเราจะได้เห็นว่าไทจิกับยามาโตะก็มีปัญหาเหมือนกับที่คนทั่วไปมีก็คือเรื่องของการเรียนจบเรื่องของการหางานใช่ไหมพวกทาเครุเองก็เจอประสบปัญหานี้นะครับก็คือว่าเขาได้โตขึ้นเขาก็จะได้มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเจออะไรที่มันท้าทายในชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นนะคือความเป็นผู้ใหญ่ที่มีนะครับทีนี้ความเป็นผู้ใหญ่ที่เราจะได้เจอในอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมจะบอกว่ามันสื่อความหมายว่าอะไรครับมันสื่อความหมายว่าเมื่อเราโตขึ้นความเป็นไปได้ของเรามันจะลดน้อยลงอ่ะซึ่งก็สอดคล้องกับในเรื่องนี้นะครับก็คือว่าเวลาที่เราเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับในชีวิตเนี่ยความเป็นไปได้ของเรามันจะค่อยๆหายไปตอนที่เราเกิดมาเป็นเด็กเนี่ยเรามีความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดเพราะว่าเราเหมือนกับว่าสามารถเลือกนู่นเลือกนี่ได้หมดเลยทุกคนสังเกตไหมเราสามารถที่จะเล่นสนุกกับเพื่อนๆตอนเด็กของเราแล้วก็เราก็โตขึ้นมาแล้วเราก็สามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้นะครับแต่ว่ายิ่งเอาเราอายุเยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะอ่ะผมเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆตอนขึ้นม สี่ก็ต้องเลือกแล้วสายศิลป์หรือสายวิทย์นะครับความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของเรามันจะเริ่มถูกบีบให้เหลือสองทางนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกสายวิทย์เราก็จะไปสายหมอสายวิศวะได้อ่านั่นก็คือจะเป็นความเป็นไปได้ที่อีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกสายศิลป์ปุ๊บเนี่ยความเป็นไปได้ของเรามันจะเหลือแค่พวกแบบว่าอ่าสายอะไรที่มันสายศิลป์ไปได้ครับพวกนิติไอ้พวกมนุษยศาสตร์แต่ว่าเราจะเป็นวิศวะเป็นหมอเนี่ยยากแล้วนะครับความเป็นไปได้มันจะค่อยๆหายไปในจังหวะที่เราเลือกอะไรบางอย่างในชีวิตนะครับคือในเนื้อเรื่องนี้มันจะสอนให้เราเห็นตรงประเด็นนี้ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าความเป็นไปได้ของเราหายไปนะครับดิจิมอนก็จะหายไปใช่ไหมตามประเด็นที่บอกเมื่อกี้นะครับไทจิกับยามาโตะที่อยู่กับดิจิมอนมาดิจิมอนของเขาก็ต้องหายไปนะครับแล้วในขณะเดียวกันคนอื่นๆก็เป็นเหมือนกันนะครับโซระโจนะครับมีมี่พวกนี้เจอประสบปัญหาเดียวกันเลยก็คือว่าเมื่อความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดมันก็ค่อยถูกแคบลงแคบลงแคบลงจนเหลือแต่ความเป็นไปได้ที่จำกัดปุ๊บเนี่ยดิจิมอนก็จะหายไปนะครับผมจะบอกว่าการตีความของผมคือดิจิมอนเนี่ยมันคือความสนุกสนานในวัยเด็กของเรานะครับความสนุกสนานในวัยเด็กทุกคนเคยเป็นไหมแบบตอนเด็กเนี่ยเราทำอะไรเราไม่ต้องคิดมากเลยนะแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาอยู่ในสังคม เอาประมาณสักมหาลัยเอาประมาณสักแบบว่าทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ยเออซึ่งผมเนี่ยก็สามสิบเอ็ดเนาะอายุสามสิบเอ็ดก็ทำงานมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเราก็มีเรื่องเครียดในชีวิตเยอะนะครับแล้วทีนี้ปัญหาในชีวิตเนี่ยมันก็จะรุมเร้าเข้ามาในบางจังหวะของชีวิตเนี่ยเออผมก็รู้สึกว่าตอนเด็กเนี่ยเราไม่เห็นต้องเครียดขนาดนี้เลยทุกคนแบบเคยมีความคิดแบบนี้กันบ้างหรือเปล่าก็อยากจะให้ลองแชร์กันนะเออคือผมเนี่ยจะรู้สึกว่าตอนเป็นเด็กอะปัญหามันมีเยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่าณวันที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็รู้สึกว่าปัญหาของเราในวัยเด็กตอนนั้นน่ะมันใหญ่แล้วนะครับผมแบบโอ้โหสมัยตอนเด็กคือแบบเรียนอ่อนมากอย่างเงี้ยเออได้เกรดน้อยผมก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่คือปัญหาโลกแตกของกูเลยนะครับแล้วพอเราขึ้นม หกอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยชิบหายแล้วถ้ากูเข้ามหาลัยไม่ได้นี่คือกูตาย <laughs> อะไรเงี้ยมันจะคิดแบบนี้เลยนะเออคือแบบความคิดในวัยนั้นๆน่ะเราจะรู้สึกว่ามันแบบเป็นปัญหาใหญ่มากแต่ตอนเนี้ยผมอายุสามสิบเอ็ดแล้วผมมองไปปัญหาเรื่องของการเลือกเรียนสายศิลป์สายวิทย์ผมมองไปปัญหาเรื่องของอ่าการเข้ามหาวิทยาลัยผมก็จะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ว่ามองย้อนไปตอนเนี้ยคือตอนนั้นน่ะความเครียดณวันนั้นน่ะคือปัญญาอ่อนมากเลยเออแต่ว่าความเป็นผู้ใหญ่ของเราตอนเนี้ยมันทำให้เรามองแบบนั้นได้แต่ในทางกลับกันตอนเนี้ยเราก็กำลังเจออะไรที่มันแบบรุมรั้งจิตใจของเรานะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเว้ยเฮ้ยการที่เราเป็นเด็กเนี่ยถ้ากลับไปเป็นเด็กณตอนนี้นะครับผมก็จะรู้สึกว่าผมก็จะมีความสุขมากกว่านี้เออแต่ว่าพอมองย้อนไปแล้วก็โอเคเอออะความทุกข์ในวันนั้นเราก็ได้เรียนรู้มันแล้วแล้วเราก็โตมาจนถึงตอนนี้นะครับเราจะได้รู้ว่าประเด็นหนึ่งนะครับที่สำคัญกับชีวิตอ่าผมจะบอกเลยนะความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดผมพูดไว้ตอนต้นว่ามันคือการจินตนาการที่ไร้ขอบเขตนะครับทุกคนลองอันนี้ผมผมอยากลองให้ทุกคนลองหลับตานึกภาพว่าวันนี้ถ้าคุณมีเงินสิบล้านเนี่ยคุณจะมีความสุขไหมถ้าคุณนึกภาพนั้นออกเนี่ยคุณจะมีความสุขแน่นอนเพราะว่ามีเงินเยอะใช่ไหมแต่ในทางกลับกันพอกลับมาความจริงปุ๊บเนี่ยคุณไม่มีเงินสิบล้านไงเออพอเราไม่มีเงินสิบล้านปุ๊บเราก็อ่ะไม่มีเงินนี่หว่านะครับเขาเรียกว่าเมื่อกี้ดีกีแค่เราจินตนาการมันก็จะมีความสุขแล้วว่าเฮ้ยเรามีเงินเยอะแต่ว่าพอกลับมาสู่ความจริงปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นทุกข์เพราะว่าความเป็นจริงกับความต้องการเนี่ยมันสวนทางกันซะเหลือเกินนะครับตอนเด็กเนี่ยเราจะจินตนาการอะไรเยอะนะครับเราดูดิจิม่อนเราก็สนุกสนานนะครับสมัยนั้นผมแบบดูพวกอะไรอ่ะมีเบเบดมีคัชเกียร์มีแบบโปเกมอนมีหลายเรื่องนะครับผมแม่มดน้อยโดเรมีอะไรพวกนี้ผมก็ดูนะเออคืออะไรพวกเนี้ยเราดูแล้วเราจินตนาการไปกับมันเราสนุกแล้วก็เราไม่ได้สนใจเลยว่าเฮ้ยมันแบบความจริงมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าความจริงที่เราต้องต้องเผชิญแล้วเกิดความทุกข์ก็คืออ่าอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนใช่ไหมที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าตอนนั้นมันก็เป็นปัญหาของของเด็กในวัยนั้นนะนะเออแต่ว่าพอเรามาสู่การ์ตูนปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามีความสุขกับมันนะครับมันจะสลับไปสลับมาอย่างนี้แต่ว่ายิ่งโตขึ้นนะครับความจริงอ่ะมันจะเริ่มบดบังจินตนาการของเรานะครับเวลาที่เรามีความคิดอะไรบางอย่างสังเกตไหมผมมาเป็นคนหนึ่งที่ชอบโดนขัดขวางความคิดนะครับก็คือแบบเราคิดอย่างนี้จินตนาการแบบนี้นะครับก็อยากจะเสนออะไรแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนมาขัดขวางมาบ้างในบางกรณีนะครับแต่ว่าผมก็จะรู้สึกว่าเนี่ยพอเราคิดอะไรปุ๊บเนี่ยทำไมต้องมีคนขวางนะครับตอนเด็กเนี่ยเราอยู่กับเด็กที่มีจินตนาการด้วยกันเราไม่เคยโดนขวางเลยเราคิดอะไรสนุกสนุกปุ๊บเขาก็จะตอบรับมาด้วยจินตนาการที่สนุกสนานเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าความเป็นผู้ใหญ่อย่างที่บอกไปความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยจินตนาการลดน้อยลงนะครับแต่ในทางกลับกันเรื่องของความคิดมันต้องใช้เยอะนะครับคิดเยอะจินตนาการน้อยมันก็จะเครียดแล้วก็จะเหมือนจะสูญเสียความสุขได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็รู้สึกว่าโตมาประมาณนี้มันจะมีแบบฟีลลิ่งประมาณนี้เยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ดิจิม่อนสอนให้เรา ได้รู้นะครับจากที่ผมดู movie เนี่ยก็คือว่าอ่ายิ่งโตนะครับยิ่งคิดยิ่งเครียดยิ่งแบบความกดดันอะไรพวกนี้เยอะอ่ะมันก็จะยิ่งทำให้เราสูญเสียสิ่งที่อยู่ในวัยเด็กไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับจะเปรียบเทียบตัวละครให้ฟังครับผมอ่าผมเดอเคยไปดูแบบพวกคนเขาตั้งทฤษฎีกันเนาะว่าอ่าความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดที่หมดลงเนี่ยมันเกี่ยวกับอายุหรือเปล่านะครับอ่าก็คงจะไม่เกี่ยวเนาะเพราะว่าโจเองเขาอายุเยอะสุดเขาก็ไม่ได้ไปก่อนแต่อย่างใดนะครับในทางกลับกันนะครับตัวละครหลักของภาค movie นี้ก็คือเมโนอาใช่ไหมเมโนอาเนี่ยเขาสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปตั้งแต่เขาอายุไม่เยอะเลยนะครับยังเป็นเด็กแบบว่ารู้สึกจะเป็นมัธยมต้นนะเอออะไรเงี้ยหรือประถมไม่แน่ใจนะเนี่ย <laughs> ข้อมูลไม่แม่นแต่ว่าจะบอกว่าสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปเร็วมากเลยนะครับคือมันเป็นเพราะว่าความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของเธอหมดลงนะครับเพราะว่าเธอมีความอัจฉริยะสูงได้รับความกดดันจากครอบครัวหรือเปล่าหรือแบบว่าเรียนอะไรพวกนี้เยอะมีความรู้เยอะนะครับพอรู้เยอะคิดเยอะปุ๊บจินตนาการก็จะหายไปพอจินตนาการที่หายไปปุ๊บดิจิมอนที่เป็นเสมือนสิ่งที่แสดงความเป็นเด็กของเราทุกคนเนี่ยมันก็หายไปด้วยนะครับทำให้เมโนอาเนี่ยสูญเสียดิจิมอนคู่หูของเขาไปเร็วกว่าที่ควรนะครับผมเปรียบเทียบให้ฟังอีกอันหนึ่งนะครับในภาคไตรนะคือถ้าเกิดว่าใครดูภาคไตรเราจะได้เห็นว่าดิจิมอนเนี่ยมันมีการ reboot ด้วยนะครับพอมีการ reboot เสร็จปุ๊บเนี่ยความทรงจำของดิจิมอนคู่หูจะหายไปทั้งหมดเลยนะครับเราดูกันง่ายๆว่าวิธีการตอบรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะครับคนที่มีความเครียดเยอะๆมีความกดดันในชีวิตเยอะๆมันก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยต้องการที่จะให้สิ่งรอบข้างอ่ะมันได้ดั่งใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับเปรียบเทียบว่าพอมีการ reboot เกิดขึ้นใช่ไหมพวกไทจิไปที่โลกดิจิตอลนะครับได้เจอกับพวกโคโรมอนอีกรอบนึงอะไรเงี้ยดิจิมอนคู่หูของเขานะครับความทรงจำหายไปหมดเลยแต่ว่าสิ่งที่พวกไทจิตอบรับก็คือการที่ว่าโอเคเราจะสร้างความทรงจำที่ดีไปด้วยกันใหม่นะก็พูดอย่างนี้นะครับกับทุกคนก็คิดกันอย่างนี้หมดนะครับแล้วก็ทุกคนก็ค่อยๆใจเย็นค่อยๆสร้างใหม่เพราะว่าเชื่อว่าสายสัมพันธ์เนี่ยมันจะทำให้เรากลับมานะครับนั่นก็คงเป็นความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดอีกรูปแบบหนึ่งนะว่าสายสัมพันธ์ที่ดีของตัวเองกับคู่หูเนี่ยจะต้องกลับมาแน่นอนนะครับก็ใช้ชีวิตด้วยความเชื่อมั่นอย่างนี้นะแต่ในทางกลับกันนะครับฮิเมคาวะมากิเขาเป็นเด็กที่ถูกเลือกรุ่นก่อนเนาะแต่ว่าในภาคเนี้ยในภาคไตรครับเขาจะมีอายุที่เยอะหน่อยนะเออน่าจะประมาณสักสามสิบได้นะยี่สิบ สามสิบอะไรพวกเนี้ยคือโตมากนะครับการที่ reboot เกิดขึ้นฮิเมคาวะมากิเขาต้องการที่จะเจอกับดิจิมอนคู่หูของเขาเหมือนกันนะครับตัวนั้นคือบาคุมอนครับพอเขาได้เจอบาคุมอนปุ๊บบาคุมอนจำไม่ได้ครับคือสถานการณ์เดียวกันเลยนะสถานการณ์เดียวกันกับพวกไทจิเลยที่จำคู่หูของตัวเองไม่ได้นะครับเออพวกโคโรมอนจำพวกไทจิยามาโตะโซระอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับบาคุมอนก็จำฮิเมคาวะมากิไม่ได้ครับแต่สิ่งที่ฮิเมคาวะมากิตอบรับกับบาคุมอนที่จำตัวเองไม่ได้คือบังคับให้บาคุมอนเนี่ยจำเขาให้ได้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความเครียดมันเป็นความกดดันที่อ่าผมเชื่อว่าถ้าในอนาคตเราโตขึ้นไปมากๆนะครับเราก็จะมีสิ่งนี้มากขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกได้นะครับจากที่ทั้งดู Last Evolution มาแล้วแล้วก็จากข้อคิดที่ดูจากของฮิเมคาวะมากิมาอย่างเงี้ยผมก็จะรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะโตไปขนาดไหนครับเราจะสามารถมีความสุขกับสิ่งที่มันทำให้เรานึกถึงวัยเด็กได้นะครับ ช่องช่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบนะครับก็คือช่อง Online Station นะครับใน YouTube นะอันนี้ผมพูดชื่อช่องเลยนะผมก็ดูเขาบ่อยนะครับผมจะรู้สึกว่าอ่าพวกแบบว่าพี่เซียนออตโตใช่ไหมพี่อิ๋วเนโคเมลฟิตอะไรพวกเนี้ยเขาก็โตแล้วนะผมว่าเขาก็โตกว่าผมเอออายุเยอะกว่าผมอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็น่าจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเนาะสนุกสนานกับโลกแฟนตาซีสนุกสนานกับจินตนาการที่มันไร้ขีดจำกัดอะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมดูช่องไหนก็ตามนะครับที่เป็นคนวัยใกล้ๆกันแบบอาจจะยี่สิบกลางๆไหมหรือว่าสักแบบสามสิบแล้วสามสิบกลางๆหรือแบบกระทั่งว่าสี่สิบไปแล้วอะไรพวกเนี้ยเออมันก็จะมีแบบคนที่มีแนวคิดคล้ายๆกันว่ายังหลงรักสิ่งที่อยู่ในวัยเด็กของเราอะไรเงี้ยเออผมก็รู้สึกว่าคนพวกเนี้ยเขาก็จะมีความสุขกับจินตนาการที่เขาเคยมีในวัยเด็กนะครับแม้ว่าเราจะโตแค่ไหนเราก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่นะครับก็ผมอยากจะเตือนตัวเองนะครับผ่านคลิปนี้เนาะเออถ้าท่านผู้ชมเป็นแบบว่าคนที่รักดิจิม่อนเหมือนกันอย่างเงี้ยผมก็อยากให้เตือนตัวเองกันไว้เหมือนกันนะครับตัวผมเองผมก็อยากจะบอกตัวเองไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราโตขึ้นไปแล้วเนี่ยขอแค่ว่ามีโอกาสได้ทบทวนความเป็นเด็กของตัวเองนะครับปลุกความเป็นเด็กของตัวเองให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็คงจะทำให้เราเนี่ยหลุดจากความเครียดที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงเผชิญหน้ากับความกดดันอะไรต่างๆนานาที่บางทีเราเองก็ไม่ได้อยากจะเจอนะครับผมเออผมก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยการที่ผมได้ทำช่อง YouTube มาสักประมาณเก้าเดือนนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าความสุขของผมมันกลับมาเยอะมากจริงๆนะครับหนึ่งคือได้ทบทวนวัยเด็กของตัวเองเนาะได้ทบทวนเรื่องราวว่าเราเคยรักดิจิมอนเราเคยแบบว่าดูอนิเมะต่างๆนานามาแล้วเราก็ได้กลับไปทบทวนในเรื่องของมันปุ๊บเนี่ยเราก็จำกลิ่นอายของวัยเด็กที่เรามีว่าเฮ้ยเราสนุกสนานกับมันมากแค่ไหนนะครับแล้วความสนุกเนี้ยมันก็กลับคืนมาในขณะที่ผมแบบอินไปกับมันแล้วก็ได้ทำคลิปมานะครับไม่เว้นแค่นั้นครับผมผมได้เจอกับคนที่รักดิจิมอนเหมือนกันนะครับแล้วผมก็มีความสุขจริงๆนะครับนี่พูดแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> นะซาบซึ้งซาบซึ้งนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกอ่าคลิปหนึ่งนะที่ผมจะบอกว่ามันไม่มีเนื้อเรื่องเยอะนะครับแต่ว่าถ้าทุกคนฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมต้องขอบคุณจริงๆนะสำหรับคนที่สนับสนุนช่องผมมานะครับแล้วก็มาทบทวนความรักอนิเมะรักดิจิมอนไปด้วยกันเออผมก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นอีกช่องทางนึงที่ผมจะขอบคุณทั้งตัวเองที่แบบว่าทำคลิปมามหาศาลขนาดนี้แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเองได้ด้วยการแบบทบทวนเรื่องราวในวัยเด็กนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนจริงๆนะที่มีความสุขมาด้วยกันนะครับผมก็คือมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับมานำเสนอสิ่งดีๆมาช่วยแบบว่าแก้ไขข้อมูลมาเพิ่มข้อมูลอะไรพวกนี้ให้กับผมผมก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีท่านผู้ชมนะครับช่องของผมมันก็จะไม่ครบถ้วนกระบวนความเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่าตัวผมเองเนี่ยแม้ว่าผมจะรักดิจิมอนขนาดไหนมันก็ต้องมีอะไรที่ผมแบบขาดไปหรือมีสิ่งที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยเออผมก็รู้สึกว่ามันมีจุดบอดอะไรต่างๆนานามากมายที่ผมรู้สึกว่าอยากจะได้ทุกคนมาเดินทางไปด้วยกันนะครับสนับสนุนช่องผมไปด้วยกันแล้วก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็ให้มีความสุขกับอนิเมะที่เราชื่นชอบนะครับผม <laughs> คลิปนี้ก็อาจจะพูดแบบวกไปวนมานิดนึงนะเพราะว่าผมก็รู้สึกว่ามันเป็นข้อคิดนึงที่ปลุกใจผมอะให้ผมรู้สึกว่าอย่าลืมที่จะมีความสุขนะครับแล้วก็ความสุขเนี่ยอยู่รอบตัวเราจริงๆแค่เราเปิดอนิเมะดูก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเออเนี่ยนี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตเรานะครับผมพูดมาจนถึงตอนนี้ก็สิบกว่านาทีได้นะครับผมโอ้รู้สึก แหมเนื้อหาไม่มีแบบอนิเมะเลยนะเนื้อหาอนิเมะมีติดเดียวจริงๆนะสมกับที่เกริ่นไว้ตอนต้นนะครับมีเนื้อหาอนิเมะนิดนึงแต่ก็ข้อคิดก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับผมท่านผู้ชมก็ อยากให้แชร์ความคิดเห็นกันนะครับว่าประสบการณ์ของท่านผู้ชมนะครับผมในแง่กับอนิเมะอย่างเงี้ยเออมีความผูกพันอะไรกับอนิเมะทำไมถึงชอบดูอนิเมะทำไมถึงชอบดิจิมอนอะไรพวกนี้เออผมอยากจะให้ท่านผู้ชมลองแชร์ความคิดเห็นกันแชร์ประสบการณ์ในฐานะคนที่รักอนิเมะรักดิจิมอนเหมือนกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็คงมีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งไดอารี่ของผมละกันที่บ่งบอกถึงความสุขในการทำช่องหมูเก่ง Fantasy ผมขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับท่านผู้ชมที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังคลิปนี้แล้วชอบแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ